มองกล้อง มองกล้อง มอง มอง มองหน่อย มอง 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 เออ มอง มอง มองกล้องหน่อยสิ
เป็นอะไร อาการไม่ดีเหรอ ฮะ อาการบ่ดีติ อาการบ่ดีแล้วติ
ลืมตา ยิ้ม ยิ้ม ยิ้ม
<laughs> ไป
ยิ้มหน่อย
เป็นยังไง อาการไม่ดีเหรอ
ยิ้มหน่อย ยิ้มหน่อย
โอ้ เป็นหวัด เป็นหวัด เป็นหวัดเหรอ เออ ยาก็ให้กินแล้วก็ ฮะ ยาก็ให้กินแล้วก็ แม่นป่ะ กินยาแล้วก็ เออ เออ
กินยาแล้ว
กินยาแล้ว กินยาแล้ว
กินยาแล้วนอนพัก เดี๋ยวก็หายหรอก พอหายแล้วก็จะวิ่งป่อไปแล้วเนี่ย ไปอยู่ ไปอยู่ละ
ข้าวก็กินแล้ว อ๋อ ข้าวกินแล้วบ่
กินแล้ว แต่ไม่ถูกใจที่ไม่มีปลาทู
อ๋อ งอนกินปลาทูเหรอ ฮะ
ไม่ถูกใจตรงไม่มีปลาทู
งอนกินปลาทู
กินข้าวก็ต้องกินสามเวลาจ้ะ ลืมตาแหงนดูอีกซะด้วยนะ มีการเลิกดูซิเนี่ย
งอน งอน รู้จักดิเหรอ งอนกินปลาทูติ บ่ งอนกินปลาทูบ่ บ่ งอน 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 งอนกินปลาทูติ โอ้ย เออ งอนกินปลาทูติ มาหลับ ลืมตาสิ ลืมตาสิ
ลืมตา ลืมตาลูก นั่นเขาก็รู้จักก่อนนะ
เออ <laughs> ลืมตา
กระดิกหู เอาหูอีก เอากระดิกหูอีก อ่ะ เอากระดิกหูหน่อย
อ่ะ กระดิกหู กระดิกหู เร็ว
อ่ะ กระดิกหูหน่อยสิ อ่ะ กระดิกหูให้ดูหน่อยสิ กระดิกหูก็ได้
เป็นหวัด เออ ร้องไม่ค่อยออกแล้วเหรอ เสียงไม่มีเหรอ เสียงไม่มีเหรอ อ่ะ ดูอะไร
เป็นหวัด ไม่ได้เป็น เป็นหวัดเฉยๆ ไม่ได้เป็นไข้ โอ้ ยุงกัดจริง สองจุด สามจุด ติดมือของ ติดมือ โอ้ย ฮ้อนแล้ว ติดมือ แล้วมันลวก
โอ้ มืนตาโคโล อย่ามืนตาโคโล ไหนมืนตา ไหนมืนตาเร็ว มืนตาหน่อยเร็ว
ตา กระดิกหู กระดิกหูหน่อย กระดิกหู ลืมตาแล้วกระดิกหู
กอดขา โอ้ย เอาตีนกอดขาดียัง
หมดแล้ว หมดเรี่ยว หมดแรงแล้ว พุ้นน่ะ ไปนอนเฝ้าบ้านของพุ้นน่ะ